สวัสดีครับ พบกับเอ็มสายบุญนะครับ วันนี้พบกับวัตถุมงคลของหลวงพ่อพัฒน์บุญยกาโมครับโอ้โห กับเหรียญรวยชนะจน102 ปีครับโอ้โหรูปแบบเหรียญเนี่ยเป็นเหรียญห่วงเชื่อมนะ ห่วงเชื่อมว่ามีทั้งห่วงเชื่อมไม่เชื่อมเลยเนี่ย รูปไข่นะครับ พิมพ์ครึ่งองค์นะรายการนี้เป็นกล่องกำมะหยี่อย่างนี้เลยนะครับสีฟ้านะเขียนว่ารวยชนะจน102 ปีนะครับเหรียญแรกที่โชว์เนี่ยเป็นเนื้อนวะโลหะ ต่อ9รอบหน้าเพ้นนะครับฝังพลอย รอบเลยนะโอ้โหพลอยนพเก้าหรือเปล่าเนี่ย โอ้โหนี่ครับหน้าเพ้นหลวงพ่อพัฒน์นี่สวยมากเหมือนจริงด้วยโอ้โห ด้านหลังครับด้านหลังโอ้โหด้านหลังรุ่นนี้เป็นไก่นะครับ ไก่คำว่านวะชัดเจนหมายเลข48ไก่อยู่บนกองเงินกองทองครับ นี่นะตอกเขาเลเซอร์พัดเหมือนกันนะครับ โอ้โหหน้ากากเพ้นสวยได้ใจจริงๆนะเนี่ย มาอีกหนึ่งเหรียญก็โอ้โหนวะเขานะสุดยอดจริงๆสีนะครับนวะเนี่ย นวะผสมมวลสารอันนี้ก็เป็นนวะนะครับห่วงเชื่อมเงินนะครับ ต่อ9รอบฝังพลอยนะครับนี่ฝังพลอย ต่อ9รอบนะครับด้านหลังก็เป็นไก่นะครับอุ้ย <laughs> มีกรรมการพิเศษอีกต่างหากหมายเลข76โอ้โหเหรียญนี้เป็นกรรมการพิเศษนะครับห่วงเชื่อมเงินนะ โอ้โห เหรียญสุดท้ายที่ให้ชมวันนี้ก็เป็นนวะเช่นเดียวกันครับ นวะฝังพลอยเขียวครับ นวะฝังพลอยเขียวนะด้านหลังก็จะเป็นนะนี่นวะหมายเลข โอ้ดูนวะเขานะครับ รุ่นนี้ก็เป็นอีกรุ่นสวยนะของหลวงพัดบุญยะกาโมนะครับใครลูกชอบงานเพ้นเนื้อนวะก็ สามารถเช่าหาบูชาได้สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ